รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
มะลิจอมแก่นตอน แย่แล้วมะลิฮัดชิ่ว
คุณย่ากำลังทำกับข้าวในกระทะมีน้ำมันร้อนๆพริกกระเทียมถูกโยนลงกระทะ กลิ่นลอยออกมานอกครัว คุณปู่นั่งอ่านหนังสือพิมพ์ทำจมูกฟุดฟิตเอามือปิดปาก
ฮัชชิว
คุณแม่จามและปิดปาก คุณพ่อกำลังขุดดินปลูกต้นไม้ก็ปิดปาก
ฮัช
คุณย่าผัดอาหารในกระทะต่อ มะลิกำลังเล่นอยู่กับหมาน้อย มะลิไม่ปิดปาก
ฮัดใช่
น้ำลายมะลิกระเด็นเต็มหน้าหมาน้อย บ้านมะลิ
กินข้าวได้แล้วจ้า
บนโต๊ะอาหารมีกับข้าวหลากหลาย มีจานหนึ่งเป็นผัดพริก
<laughs> จานนี้ใช่ไหมเนี่ยที่ทำให้จามกันทั้งบ้านเลย
ของอร่อยก็ต้องแบบนี้แหละ
ผัดพริกวางอยู่บนโต๊ะอาหาร
<laughs>
คุณปู่ตักผัดพริกใส่จานเคี้ยวตุ้ยตุ้ย พ่อและมะลิเคี้ยวตุ้ยตุ้ย คุณย่าเคี้ยวตุ้ยตุ้ย พ่อรีบเอามือมาปิดปากให้มะลิ
คุณพ่อปิดปากมะลิทำไมคะ
ทุกครั้งที่หนูจามต้องปิดปากนะลูก ไม่งั้นน้ำลายกระเด็นไปโดนคนอื่น ไหนดูซิอือหือ ขี้มูกเต็มเลยมะลิเป็นหวัดนะลูก พ่อไปล้างมือก่อนนะ
พ่อลุกไปล้างมือ
กินซุปเยอะๆ ซุปอุ่นๆ จะช่วยให้อาการหวัดดีขึ้นนะ
ที่บ้านมะลิ มะลินั่งเล่นปั้นดินน้ำมันกับแม่ มีหมาน้อยอยู่ใกล้ๆ
เอาสีแดงมาตรงนี้ดีไหมลูก
ดีค่ะคุณแม่
มะลิทำท่าเหมือนจะจามมะลิหันหน้าไปทาง
ปิดปากด้วยมะลิ
ชิว
หมาน้อย หน้าหมาน้อยมีน้ำลายและน้ำมูกมะลิติดอยู่
ทำไมไม่ปิดปาก ดูสิ น้ำลายน้ำมูกกระจายเต็มเลยอะ
ก็มือมะลิและดินน้ำมันนะคะคุณแม่ จะให้ปิดปากยังไงอะคะ
ถ้ามือเลอะให้ทำอย่างนี้นะลูก
แม่ทำท่าดึงคอเสื้อมาปิดปากให้ดู
ใช้มือดึงคอเสื้อให้ยืดออกมา เอาปากกับจมูกเข้าไปในเสื้อ แล้วก็ฮัดชิ่วในนั้น
อย่างนี้ใช่ไหมคะคุณแม่
เยี่ยมไปเลย
ฮัดชิว
มะลิรู้ไหม การฮัดชิ่วหรือการจามของคนเรา ถ้าจามแรงๆนะ มีความเร็วโดยประมาณถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ
เร็วขนาดไหนเหรอคะคุณแม่
เท่ากับรถซิ่งที่วิ่งเร็วมาก
ภาพคุณแม่ขี่มอเตอร์ไซค์และรถซิ่งวิ่งผ่านหน้าจอ มีเข็มวัดความเร็วอยู่มุมจอ
และเชื้อโรคต่างๆที่อยู่ในปากในจมูกจะกระจายแพร่เชื้อได้ไกลตั้งแต่เมตรครึ่งและไกลสุดๆถึง9เมตรเลยนะ
ภาพมะลิจามที่โรงเรียนตอนเข้าแถว น้ำลายเป็นฝอย กระจายเป็นรัศมีกว้างและกว้างมากขึ้นมากขึ้น เด็กๆที่โดนน้ำลายกระเด็นใส่หลับตาปี มะลิทำหน้าสงสัย
โอ้โห มีพลังทำลายล้างรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ขนาดนั้นเลยล่ะค่ะ ตอนนี้มะลิเป็นหวัด คนที่ต้องใส่คนแรกก็คือมะลินะจ๊ะ เพื่อไม่ให้เชื้อโรคแพร่กระจายออกไปโดนคนอื่น แม่ต้องป้องกันเชื้อโรคที่กระจายมาจากน้ำมูกน้ำลายของมะลิน่ะ มะลิต้องใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะ เพื่อลืมปิดปากตอนฮัดชิ่ว จะได้มีหน้ากากนี้ป้องกันไว้ให้ได้น่ะ
ได้เลยค่ะคุณแม่ หมาน้อยอยากใส่ไหม หมาน้อยเป็นหวัดได้ไหมคะแม่
เป็นได้จ้ะ ทุกโรคที่คนเป็น หมาน้อยก็เป็นได้หมด ต้องระวังหมาน้อยติดหวัดจากมะลิด้วยนะ
หมาน้อยแข็งแรงเนาะ ไม่เป็นหวัดหรอกเนาะเนาะ
มะลิหันไปพูดกับหมาน้อย เอาหน้าเข้าไปใกล้ๆ หมาน้อยก็จามเต็มแรง
คุณแม่คะหมาน้อยไม่ยอมปิดปากตอนฮัดชิ่วค่ะคุณแม่
หน้ามะลิเต็มไปด้วยน้ำลายของหมาน้อย หมาน้อยทำหน้าสลด
การฮัดชิ่วหรือการจามเป็นเรื่องปกติของทุกคน แต่ทุกครั้งที่ฮัดชิ่วต้องปิดปาก ไม่ให้น้ำลาย น้ำมูก และเชื้อโรคจากตัวเรากระจายไปโดนผู้คนและสิ่งของนะครับ